สวัสดีครับพบ กับผม วีเค ตะลอนทัวร์ อีกแล้วครับท่านวันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ห้า นะครับ เราก็จะพาท่านไปดูที่ สวนที่ไร่เวียงทองนะครับเนื่องจากว่าเราได้นำพันไม้มาปลูกที่ ไร่เวียงทองนะครับโดยนำมาจากที่อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีเดี๋ยวจะพาท่านไปดูว่า ปลูกแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรามาปลูกเมื่อวันที่สามมิถุนายนนะครับ ก็วันนี้ก็ยี่สิบวันพอดีเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับเรามาดูที่เราปลูกนะครับเป็นต้นมะม่วงนะครับ นี่ครับเรามาปลูก เป็นในพันธุ์ ครับแล้วก็มาปลูก บริเวณนี้นะครับข้างๆ ป่าไผ่นะครับของไผ่บงหวานนะครับ อันนี้เป็นต้น กระท่อมนะครับ นี่เราปลูกแล้วนะครับ ยี่สิบวัน สำหรับต้นมะม่วง เราไปดู ต้นมะนาวกันดีกว่า นี่มะนาวนะครับ อีกต้นหนึ่งอยู่นี่ นี่เป็นส้มโอ กระท่อม ไปเราเข้าไปดูด้านในดีกว่าครับ บริเวณด้านขวามือนี้เป็นไผ่บงหวานทั้งหมดนะครับ เป็นไผ่บงหวานทั้งหมดนะ นี่ที่เราปลูก ปลูกด้านนี้มะม่วงนะครับน้ำดอกไม้ สีทองนะครับที่นำมาจากลานสัก สวน คุณลุงตุ๋ยนะครับ เอามาปลูก นี่ครับ นี่ให้ฝนเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้รดน้ำเลยตั้งแต่ปลูกมานะครับ ยี่สิบวัน มาปลูกวันที่สามมิถุนายน นี่ครับ นี่ส้มโอ ครับ นอนอีกต้นหนึ่ง อันนี้ให้เทวดารดน้ำให้ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ น่าจะติดทุกต้น นี่แหละครับ ต้นนะครับสองต้นอีกสองต้นหนึ่งครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง นะครับ ก็แต่ละต้นก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหา ก็มุมนี้เรามาปลูกต้นมะค่านะครับ ลงประมาณยี่สิบต้นนะครับ ตรงมุมนี้ ครับ ส่วนที่เหลือนี่เราจะเอา พันธุ์ผลไม้มาลงอีกรอบหนึ่งนะครับในช่วงนี้เหลืออยู่ประมาณสัก มุมนี้น่าจะประมาณหนึ่งงานได้นะครับ ต่อจากโน้นไปเราจะปลูกต้นไม้ใหญ่ ส่วนมุมนี้ก็เป็นไผ่บงหวาน ยาวไปทางนี้ ก็ตอนนี้เป็นเวลาช่วงบ่าย เกือบจะสี่โมงเย็นนะครับ ส้มโอนะครับเอามาปลูก อันนี้ประมาณเดือนสองเดือนแล้วครับปลูก ติดตั้งเสาไฟโอ้โหสูงอย่างสูงเลยเรียบร้อยไปแล้ว เหนื่อยแทบตาย สำหรับมุมนี้นะครับเราลงขนุนนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ตัด หญ้าให้เขา นี่ก็ปลูกพร้อมกันในวันที่สามมิถุนายน ตอนนี้ก็ยี่สิบวัน นี่ครับ นี่ครับขนุน สำหรับต้นนี้เป็นต้นลิ้นจี่นะครับ นี่เป็นต้นว่า แล้วก็นี่มี กระท่อมอีกหนึ่งต้นนะครับ มุมนี้ ก็จะเป็นขนุนนะครับ นี่ครับขนุนขึ้น อ่าตรงนี้เป็นกล้องวงจรปิดนะครับติด เก้าสิบองศาสามารถดูได้หมดนะครับ แพนไปได้หมดเลย สามารถมองไปนี้ห้องน้องห้องน้ำนะครับเห็น นะครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็ไปทางนี้ นะครับ ก็จะส่องได้ตลอด สามารถมองเห็นหมดเลยนะครับ ส่วนอีกตัวเราติดบริเวณด้านนี้นะครับ ก็ สามารถที่จะมองเห็นมุมนี้ทั้งหมด เนี่ยครับ สามารถ มองมาเห็น มาถึงนี้เลยนะครับ สุดท้ายเราก็มาติดตั้ง ระบบไฟฟ้าแสงสว่างของ โน่นนะครับโซลาร์เซลล์ ติดตั้งขึ้นอย่างสูงเลยนะครับนี่นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านที่รับชม ก็ ขอแค่นี้ละกันนะครับ พบกันใหม่สวัสดีครับ
A Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket.